เฮ้ยอะไรวะเนี่ยนี่คืออะไรอ่ะผมไม่เคยกดเลยแย่แล้ว

ได้เด,ดี๋เพิ่งรู้เปิดไม่ได้หรอครับมันแบบว่าแย่แล้วแย่ผมต้องพูดอะไรวะ แย่แล้วต้องพูดอะไรดีนี่คือประเด็นผมคิดว่าแบบว่าก่อนกดไลฟ์มันจะแบบมีให้ยืนยันหรือไม่ยืนยันอะไรเงี้ยแบบแน่ใจหรือเปล่าว่าจะไล์กดปุ๊บแม่งไล์เลยก็เลยงงงงเลยมัน เราถ้าสองแสนคนเลยนะจะเล่าอะไรให้ฟังนะครับ จร,จริงๆควรนอนไหมผมว่าควรนอนไหมไลฟ์ like มันดีเลยนานแค่ไหนวนะาเนี่ยแตบบ่ไม่มีใครพิมพ์ถามอะไรเลยเพลงดังเลย พี่มันมีคิดถึงพี่พร้อมไหมเหรอบอกเลยว่าไอ้พร้อมอย่แล้วเหรอวะทำไมต้องคิดถึงมันครับ แท็ยินคิมให้ใช้ได้เลยวะ่ะอันนี้คือมันต้องปิดเพลงอ่ะ แลเราควรเปิดเพลงอะไรดีวะที่มันแบบนุ่งงงเพราะว่าอะไรเนี่ยมังทำไมมันเต็มไปด้วยความงงวะเนะี่ย เอเออเพลงซีรีส์ดีกว่าถึงจะไม่โดนโอเคอยากโดนเพลงซีรีส์ฟ้องวะฟ้องผมนหนักๆนะครับผมเอน็น o อฟเล็บเจ๊ดด ถ้าเพลงทีรี่์ของก็โดนฟ้องเหรอวะจ,จริงจังปหมเนี่ยโดนจริงไม่ได้สิ่งทีสงสัยจริงๆแนแะแบบว่า คือถ้าเปิดแล้วมันจะโดนเหรองงว่ะมันทำอะไรได้บ้าง,างอ่ะงั้ควรนอนป้างว่ะ พี่ยินกับพี่วีต่างกันไหมคะเป็นคำถามที่น่าสนใจครับผมตอนนี้ก็ยังสงสัยอยู่เหมือนกันว่าที่เล่นไปนี่คือเล่นเป็นใครวะตัวเองปะ นอนแล้วดีวป่ะครับมองไปนอนดีกว่าเนาะเออใช่ใช่ได้แล้วได้คอนเทนต์แหละมีเมื่อกี้คนพิมพ์เรื่องท่านั่งใช่ไหมฮะพอไลฟ์มันดีเลยก็ไม่รู้จะคุยกับใครเลยวะอ๋อที่ผ่านมาคือพวกที่ไลฟ์นี่มันคือมันคุยกับตัวเองใช่ป่ะเพิ่งรู้น,นั่นแหละ ทำได้ไงวะไลฟ์นี้ก็จะดูงงๆว่ะงงจ้าทำอะไรดีอ่ะ เราต้องเราต้องคุยกับตัวเองก่อนเพื่อที่เขาจะพิมพ์มานะครับถ้าเกิดคุยเรื่องท่านัางนะ่งเนี่ยเออเล่าไงเดียร์พอม,มันไม่มีคนถามเราไม่งงงอ่ะอ่านเม้น กับพี่พร้อมสิโมเรียกว่าผมควรไปนอนวะนอนดีกว่าเนาะไอ้ที่มันดีดขึ้นเรื่อยๆอนี่เขาเรียกว่าเม้นมหมทุกคนหรือว่ามันหรือว่ามันคือคำถามวะ <l ug> รู้อะไรบ้างอ๋อโอเคมันคือเ <l ug> ม้นท์แหละเมือนเหมือนว่าผมต้องรอทุกคนพิมพ์ตอบมาก่อนเนะี่ยถึงจะคุยกันได้เรื่ <l ug> okay. ผมจะมาเล่าเรื่องท่านั่งดีกว่า อจริงๆคือมันไม่มีอะไรอ่ะแล้วทุกคนให้ความหวังที่แบบไม่กล้าเล่าแล้วอวะมันแบบบางคนก็พิมพ์มาว่าอะไรนะจังหวะนั้นกำลังคิดถึงมาร์อยู่แน่ๆเลยแบบว่ามันแบบมันมันลึกซึ้งขนาดนั้นเลยเหรอวะ ก็เลยไม่กล้าเล่าเลยว่าถ้าจริงๆแล้วมันทุกคนวาดวาดฝันว้ามันคือพาทิตย์แต่จริงๆมันคือหลอดไฟแล้วก็เขินอยู่นะผมเปิดเพลงจนตัวเองจะไม่ได้ยินแล้วทำไมทุกคนได้ยินวะหูทิพยปะเนี่ย เล่าดีกว่าก็เรื่องท่านั่งใช่ไหมถ้าท่าสังเกตก,กันดีๆท่านั่งมันจะแบบมันจะเก่งมันพิเศษใช่ปะซึ่งจริงๆแล้วผมบอกเลยว่าผมไม่ได้เก่งนะแต่ว่าไม่ได้เก๊กว่าออโดนด่าบ่อยมากเลยว่าจะเก๊กอะไรนักหนาเนี่ยแบบเพื่อเก๊กแ็แล้วคุณก็คือผมไม่ได้เก๊กเว้ยถ้าถ้าถ,ถ้าเข้าใจเอา้ัาง ถ้าเข้าใจสถานการณ์ตอนนั้นก็จะแบบว่าอะไรวันนี้เนี่ยคือสถานการณ์ตอนนั้นมันแบบคือทุกคนเข้าใจไหมว่าเก้าอี้ผมพังคนเดียวอะไอ้ที่นั่งเรียงกันกีนก่คนวะเออนั่นแหละนั่งแทบทุกคนที่ที่เขานั่งกันอยู่อะมีเก้าอี้ผมคนเดียวที่มันพังอะคืปกติสมากเก้าอี้มันเป็นแบบนี้ใช่ปะ ที่มันแบบพิงหลังได้อ่ะแต่ว่าคือเก้าอี้ผมถ้าเกิดผมพิงไปปุ๊บมันจะแบบมันจะงายหลังทันทีเลยทําให้ผมพิงไม่ได้ไงแล้วถ่ายซีนหนึ่งมันไม่ใช่นานๆเนะ่ยมันก็เลยแบบคือผมต้องนั่งนั่งอย่างเงี้ยนั่งแบบอย่างเงี้ยเป็นเป็น ครึ่งชั่วโมงได้ป่าวะทําให้มันแบบคือถ้าเกิดผมหลังไปแตะเก้าอี้ปุ๊บคือคือมันไม่หงายหลังอะแต่ว่าเก้าอี้มันเหมือนเยลลี่ที่แบบยังไงอะถ้าไปโดนปุ๊บมันจะเอ็นไปอย่างเงี้ยนิ้วก็ไม่ได้อ่อนด้วยนะเอ็นไปแบบเออมันเออพังไงแหละภาพที่เห็นมันก็เลยแบบว่าผมดูแล้วยังขัดตาเลยว่าแบบ มันเป็นอะไรวะคือจริงๆผมลืมฉากนั้นไปแล้วนะว่าเก้าอี้มันพังด้วยซ้ำอ่ะแต่พอเห็นท่านั่งแล้วมันแบบเฮ้ยมันมันเป็นบ้าอะไรวะทำไมมันต้องนั่งอย่างนั้นวะแล้วก็อ๋อเออเออเข้เาใจแหละเก้าอี้แม่งเออเก้าอี้มันพังอ่ะคุไม่ใหความผิดผมนะครับเรื่องกระซิบก็เช่นกันนะฮะไม่ได้ตั้งใจกระซิบนะครับไม่ใช่ดิ ไม่ได้ตั้งใจพูดอย่างนั้นนะครับผมอยากพูดให้มันเป็นกระซิบอยู่แล้วนะครับคือคนเรามันจะบ้าอะไรขนาดที่แบบว่าเขานั่งอยู่ข้างหน้าเราเราจะพูดว่าแบบเฮ้ยกลั้วมันชอบมึงแน่ๆเลยว่ะผมว่าผมไม่ซื่อบ,บื้อขนาดนั้นนะมันมันมันซื่อบ,บื้อไปหืืบอกว่ากูว่าไอบาไอมาร์ชอบมึงว่ะถ้าผมเป็นมาร์ผมจะหยิบหมูชาบูาเฟี่ยงใส่หน้าแม่งเลยพร้อมน้ำจิ้มให้เสบตาย ชอบบ้าเลยคนแบดรวมเึยอ,อีกไม่มีนาฬิกา,อ,าอีกอีกหกนาทีไปแล้วนะครับ นี่คือสรุปผมจบเรื่องเก้าอี้แล้วใช่ป่าววะผมถึงไปเข้าเรื่องกระซิบได้นะเอาเป็นว่าจบแล้วแล้วกันนะจบแล้วแหละเก,เ,าาเก้าอี้เอาเป็นเก้าอี้มันพังผมไม่ได้เก่งนะฮะจริงผมก็ผมควรนอนแล้วพรุ่งนี้ ตอนนอนก็จะไม่ใช่พุ่งนี้ดิตอนตอนนอนอยู่ก็จะคิดว่าเมื่อกี้กู้ทำอะไรลงไปปะไลฟ์ได้ไงวะเนี้ยเขินอยู่อะ เซฟไลฟ์ <Save> like ยังไงผมบอกเลยว่ามันทำไม่เป็นอะ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวจะลองดูพักก่อนแม่บอกให้พักก่อนแหละครับตอนนี้ต้อง ไปแล้วดีวกว่าทุกคนไม่มีอะไรจะพูดแล้วเอาเป็นว่าซีรีส์จะออกแล้วนะครับภายในวันที่สิบเอ็ดเมษาเป้าวะเดือนต่อไปอะ่ะเออสิบเอ็ดเมษาครับไม่ใช่คนแรงอะ่ะใครวะเนี่ย ฮะไปแล้วไปดีกว่าไปแล้วุกคนบายครับอีกสักเดี๋ยวอีกประมาณสองประมาณสองปีเดี๋ยวผมมาไลฟ์ใหม่ไปแล้วไบรย จะไปอย่างช้าๆนะครับประเด็นคืองานไม่เสร็จแล้วมาไลฟ์เลยขำตรงนี้แหละงานแบบเจ้าน้กถึงเรื่องงานอะเครียดว่ะเออไปละไปครับอะไรเนี่ยแน่ใจว่าจะขิ้นสุดไหมขึ้นสุดตอนนี้